สวัสดีค่ะทุกๆคนช่วงนี้นะคะมี่มีปัญหาหนักใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามี่ชอบเดินบนพื้นปูนด้านนอกบ้านนะคะแบบไม่ใส่รองเท้าค่ะส้นเท้าก็เลยแตกหนักมากๆนะคะนอกจากน้องเขาจะแตกแล้วนะคะน้องเขายังมีสิ่งสกปรกค่ะเข้าไปอยู่ในรอยแตกด้วยนะคะดูสกปรกมากๆเลยเวลาเดินบนผ้านะคะก็จะสะดุดใยผ้าค่ะรู้สึกรำคาญมากๆเลยใครที่มีปัญหาส้นเท้าแตกจะต้องเข้าใจมี่อย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะคะวันนี้ค่ะมี่เลยจะมา review ผลิตภัณฑ์ดีๆที่มี่ใช้แล้วแก้ปัญหาได้แล้วก็เห็นผลได้ดีเลยนะคะผลิตภัณฑ์ที่ว่าก็คือตัวนี้เลยค่ะคือ Polka Cracked Heel Cream นะคะคือครีมทาส้นเท้าแตก Polka นั่นเองค่ะครีมทาส้นเท้าแตกพอลก้าตัวนี้นะคะเขามีจุดเด่นอยู่ที่ว่ามีสาร pheohydrane นะคะซึ่งเป็น natural moisturizer ค่ะตัวนี้จะประกอบด้วยแร่ธาตุแล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายทะเลหลายชนิดนะคะทำหน้าที่เป็นฟิล์มบางๆค่ะเคลือบไว้ที่ส้นเท้าของเรานะคะจะช่วยให้ผิวที่แห้งแตกขาดความยืดหยุ่นนะคะกลับมาเนียนนุ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะนอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมของ AHA และวิตามิน B3 นะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกค่ะแล้วช่วยปรับสภาพสีผิวใหม่นะคะให้กลับมากระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะยิ่งไปกว่านั้นนะคะเขายังมีส่วนผสมของ shea butter และวิตามิน E acetate นะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวค่ะช่วยให้ผิวเนี่ยกลับมามีความชุ่มชื้นเพิ่มความยืดหยุ่นสมานผิวที่แห้งแตกนะคะให้กลับมาเนียนนุ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้าน packaging ของเขานะคะเขาจะเป็นกล่องกระดาษนะคะโทนสีขาวเขียวนะโดยมีรายละเอียดอยู่โดยรอบกล่องเลยนะคะตัวนี้นะคะเมื่อเปิดกล่องออกมาค่ะก็จะเจอหลอดครีมนะคะแบบนี้เลยนะคะเป็นหลอดครีมสีขาวนะแล้วก็ฝาสีน้ำเงินนะคะด้านหลังก็จะมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์บอกอยู่นะคะตัวนี้ปริมาณ60กรัมค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมแบบสีขาวเข้มข้นเลยนะคะตัวนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ แบบเวลาใช้ไปแล้วนะคะจะให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายผิวนะตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเนื้อเขามีความเข้มข้นมากๆนะเวลาเราเกลี่ยนะคะก็ต้องใช้เวลาในการซึมเล็กน้อยนะคะเมื่อซึมเข้าสู่ผิวแล้วนะคะก็จะรู้สึกว่ามีความชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะวิธีใช้นะคะก็คือทาแล้วก็นวดเบาๆนะคะบริเวณส้นเท้าแตกนะคะทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนนะคะแล้วยังสามารถใช้บริเวณที่มีปัญหาผิวต่างๆได้ด้วยอย่างเช่นศอกดำเข่าด้านหรือว่าบริเวณผิวลายน่องลายก็ใช้ได้นะคะความรู้สึกขณะใช้ของตัวนี้นะคะมี่รู้สึกว่าเนื้อครีมของเขานะคะมีความเข้มข้นมากๆนะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะสำหรับเวลาทาไปแล้วนะจะต้องใช้เวลาในการซึมเข้าสู่ผิวเพียงเล็กน้อยนะคะพอซึมเข้าไปแล้วเนี่ยผิวมีความชุ่มชื้นขึ้นเลยนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยนะคะตัวนี้เนี่ยใช้แล้วสบายผิวมากๆมีเทคนิคในการใช้ก็คือเวลาทาไปแล้วนะคะให้สวมถุงเท้าทับค่ะจะเห็นผลได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับความรู้สึกหลังใช้นะคะของตัว Polka Crack Heel Cream ตัวนี้นะคะ มีรู้สึกว่าผิวเนี่ยกลับมามีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะ รอยแตกสมานนะ สิ่งสกปรกที่ฝังอยู่ตามร่องลึกต่างๆนะคะ ก็คือดูสะอาดขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผิวยังเรียบเนียนนะคะ ผิวไม่เป็นขุยไม่ลอก แล้วก็ไม่แห้งกร้านเลยกลับมาเรียบเนียนอ่อนนุ่มขึ้น รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจสั่งซื้อ Polka Crack Heel Cream ตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ทาง Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะ ส้นเท้าแห้งแตกด้านสะดุดใยผ้าใช้พอลก้าสิคะดีกว่า ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายทั้งเท้าแตกศอกดำเข่าด้านท้องลายก็ใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้มี่ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย